พี่ก้า ไหล่พี่เป็นไรอะ
เอาอีกครับ
พอยังฮะ
เอาใหญ่ๆเลยครับ สาวจะได้ติด
พอยังฮะ
ผมขออีกนิดนึงแล้วกัน
จัดไป ผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วนะฮะ
โอเค กล้ามใหญ่ขึ้นทันตาเห็นเลย ทีนี้แหละน้องซินจะต้องติดใจแน่ๆ ขอบใจมากช่างไว้ผมมาใช้บริการใหม่
ยินดีครับ
<laughs>
แน่นปัก
แกว่าคนคุยที่แกนัดมาวันนี้จะตรงปกปะวะ
ฉันไม่สนใจหรอกแกผู้ชายคนนี้ฉันจริงจังเราคุยกันมาตั้ง6 เดือนถึงเขาจะเป็นยังไงอ่ะฉันก็รับได้หมดแหละ ดูสิ
นี่ซินหรือเปล่าครับพี่ก้าเองนะ
คนนี้เหรอแก
โหพี่ ตัวจริงพี่ดูเท่มากเลยอ่ะแถมยังกล้ามใหญ่กว่าในรูปอีกอ่ะเอ้ยดาวเห็นไหมผู้ชายที่ฉันคุยด้วยตรงปกสเปคฉันเลย
น้องซินอยากทานอะไรอ่ะ สั่งเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง
งั้นซินขอไปนั่งข้างๆพี่ก้าได้ไหมคะ อุ๊ย ปูไต่แก้มจริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าน้องซินอยากรู้ก็ จับเลยสิครับ
แน่นบักเลยอ่ะ กล้ามเป็นกล้ามดาวของแท้ของจริงแน่นอน
นี่ยายซิน First impression เนี่ยก็เบาๆหน่อยนะยะ ทำแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาก็กลัวแกหมดหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทั้งตัวและหัวใจพี่ ให้ซินคนเดียว
พ่อกล้ามเนี่ย
แต่ถ้าน้องซินน่ะ อยากจะ จับ ตรงไหนอีกแล้วก็
ทะลึ่งอ่ะพี่ก้าจับแค่กล้ามก็พอแล้ว
พี่คะทำไมเสื้อพี่มันพองแปลกๆอะคะ
เฮ้ยใช่ไหม อยู่นะ คือ
ดาวนี่แกจะมาฉวยโอกาสจับกล้ามแน่นๆของพี่ก้าไม่ได้นะพี่ก้าเขาเป็นของฉันอยากฉันจับได้คนเดียวใช่ไหม
ฉันเปล่าแล้วเว้ย ฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนแล้วกัน
ไหนขอดูกล้ามอีกสิ ไปดูที่ห้องได้ปะจ๊ะ
ฉันว่าผู้ชายคนนี้รูปลักษณ์มันดูแปลกๆไงไม่รู้ ขอพิสูจน์หน่อยแล้วกัน
พี่ก้า ไหล่พี่เป็นไรอะ
<laughs> คือพี่ปวดไหล่นิดหน่อยอะจ้ะเมื่อคืนเล่นหนักไปหน่อยฟิตเนสอะ <laughs> ไหนช่างนั้นมันบอกว่าจะไม่แตกไงวะ เอ้า
ไอ้นี่หลอกซินจริงด้วย แบบเนี้ยต้องแฉให้ถึงที่สุด
พี่ก้า ไหล่พี่เป็นอะไรอีกแล้วอะกล้ามพี่มันยุบอะยุบอีกแล้วนั่นน่ะ
เออ
อุ้ย
ไม่มีอะไรหรอกจ้าคือพี่
ไม่ได้มันต้องมีสิไหน
ไม่อย่า
มันมีอะไร เฮ้ย พี่ก้า นี่พี่เอาลูกโป่งยัดเข้าไปในเสื้อแล้วหลอกฉันว่าเป็นกล้ามเหรอ
ว้าย มันซินแกโดนหลอกแล้วจริงๆด้วย
พี่ไม่ได้หลอกนะซิน6 เดือนก่อนหน้าเนี่ย พี่มีกล้ามใหญ่โต แน่นๆเลยนะ แต่2 เดือนก่อนน่ะ พี่ ป่วยหนักอ่ะแล้วร่างกายพี่ก็ทรุดโทรมลงอ่ะ พอจะมาเจอซินน่ะพี่ก็เลยออกกำลังกายไม่ทันน่ะ พี่ไม่ได้โกหกซินจริงๆนะ
จังหวะนี้แหละ อีซินเนี่ยจะต้องตบหน้าแล้วก็บอกเลิกแน่นอน
พี่ก้า ซินอะ ไม่ได้เป็นคนดูคนที่ภายนอกนะ ตลอดเวลาที่เราคุยกันมา ซินจริงจังกับพี่จริงๆนะ ถือซะว่าซินให้อภัยพี่
จริงเหรอซิน ซินเข้าใจพี่เหรอ ขอบใจมากเลยนะ
เอาเฮ้ย ผิดคาดเฉย ชอบกันจริงปะเนี่ย
เจอรักแท้
อุ้ย
กล้าพี่จังเลย